สวัสดีครับ SEAL Review Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิววิธีการสมัครเข้าใช้งาน ttb internet banking ผ่านทางหน้าตู้ atm แล้วก็มาเปิดใช้งานครั้งแรกที่หน้าเว็บไซต์ ttb internet banking กันนะครับผม เนื่องจากว่าผมได้ทำการอัปเกรดโทรศัพท์ iPhone เครื่องนี้ของผมให้เป็น iOS เวอร์ชันสิบหก Beta ที่ หนึ่ง นะครับ และปรากฏว่าแอปพลิเคชัน ttb touch ไม่สามารถที่จะเข้าใช้งานได้นะครับ เมื่อจิ้มเข้าไปก็เด้งออกแบบนี้นะครับผมอ่ะ ประมาณนี้เลยนะครับ และผมก็ไม่อยากจะ downgrade โทรศัพท์มือถือลงไปยัง iOS เวอร์ชันก่อนหน้านี้นะครับ เนื่องจากเกรงว่านะครับ ไปอ่านรีวิวมาจากหลายๆคนนะครับผมปรากฏว่าพอทำการ downgrade ลงไปนะครับ โทรศัพท์มือถือเนี่ยก็ค้างอยู่ที่หน้าโลโก้ Apple นะครับ หรือว่าจอดำนานนะครับ ไม่สามารถเข้าใช้งานได้สุดท้าย ก็ต้องนำโทรศัพท์มือถือไปให้ร้านค้าแก้ไขให้ ผมก็เลยจะเลือกวิธีการนะครับ ไม่ downgrade นะครับ แต่ว่าจะเปิดวิธีการสมัครเข้าใช้งาน ttb internet banking แทนนะครับ เพื่อให้เราเนี่ยยังสามารถทำธุรกรรมต่างๆ ได้ผ่านทางเว็บไซต์ และเราก็รอให้ทางระบบ iOS เนี่ยเขาปล่อยอัปเดตเวอร์ชันออกมาเรื่อยๆนะครับ แล้วเราก็มาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าแอป ttb touch เนี่ยจะกลับมาใช้งานได้ที่เวอร์ชันไหนนะครับ หรือว่าอาจจะต้องรอไปจนถึงเวอร์ชันเต็มเลยนะครับผมอ่ะอันนี้ก็เป็นแนวทางวิธีการที่ผมจะแก้ไขปัญหาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการทั้งหมดไปพร้อมๆกันนะครับผมแต่ก่อนจะไปรับชมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ คลิปใหม่ๆจากช่อง SEAL Review Channel นะครับ
ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่หน้าตู้ เอ ที เอ็ม ของ ที ที บี แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะ ทำให้ดูนะครับผมเราก็นำบัตร เอ ที เอ็ม ของเรานะครับ เสียบไปที่ช่องนี้นะครับผม อ่ะใส่รหัสก่อนนะครับ แล้วก็ไปเลือกที่คำว่า App Touch Internet Banking ที ที บี นะครับ ไปที่คำว่า Internet Banking ที ที บี สมัคร Internet Banking ที ที บี นะครับ กดยืนยันนะครับ ระบบก็จะแจ้งว่ากรุณาตรวจสอบและยืนยันหมายเลขโทรศัพท์มือถือเพื่อรับรหัสทาง เอส เอ็ม เอส นะครับ ตรงนี้ก็ให้ตรวจสอบนะครับว่าเป็นเบอร์มือถือของเราหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่ใช่ก็มากดข้างล่างนะครับ ถ้าใช่ก็มากดคำว่ายืนยันนะครับ แล้วก็กดปุ่มตกลงนะครับ หากต้องการทำรายการต่อก็มากดที่ว่าต้องการนะ ถ้าไม่ต้องการก็กดไม่ต้องการแล้วปึ๊บ แล้วก็ รับสลิปนะครับผม แล้วก็รับบัตร เอ ที เอ็ม ออกมา โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ
เดี๋ยวเรามาทำกันต่อบนโทรศัพท์มือถือนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เราไปค้นหาเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า ttbdirect.com นะครับ ก็จะอยู่ในหน้านี้นะครับ ให้กดคำว่า skip นะครับ ก็จะมาอยู่ในหน้านี้นะครับ ตรงชื่อเว็บไซต์ตรงนี้นะครับ ที่เขียนคำว่า tmb direct dot com นะครับ ไม่เป็นไรนะครับผม ตรงนี้ผมก็เช็คจากลิงก์ที่หน้าเว็บไซต์ของ ttb bank dot com แล้วนะครับ พอเรากดไปที่ลิงก์ ttbdirect dot com นะครับ มันก็จะลิงก์มาที่หน้าเว็บไซต์ตรงนี้นะครับ และก็มีชื่อที่เขียนคำว่า tmb direct dot com นะครับ นั่นหมายความว่ามันคือเว็บไซต์จริงของธนาคาร ttb Internet Banking นั่นเองนะครับผม ต่อมานะครับสำหรับลูกค้าใหม่ที่จะเข้าใช้งานครั้งแรกนะครับ ให้มากดตรงนี้นะครับ ที่เขียนคำว่าคลิกที่นี่นะครับ กดคำว่าลงทะเบียนนะครับ แล้วก็เลื่อนหน้าจอมาหน่อยนึงนะครับ ไปกดที่คำว่า ttb Internet Banking นะครับ เลือกคำว่ายอมรับนะครับ ต่อมานะครับให้เรามากรอกรหัสเริ่มใช้งานตรงนี้นะครับ รหัสเริ่มใช้งานก็คือรหัสที่เราไปสมัครที่หน้าตู้ เอ ที เอ็ม เมื่อสักครู่นี้นั่นเองนะครับ โดยอายุของรหัสนะครับที่เขาสร้างให้อัตโนมัติเนี่ยจะมีระยะเวลาอยู่เพียง สาม วันเท่านั้นนะครับ ดังนั้นนะครับหลังจากที่เราไปสมัครที่ตู้ เอ ที เอ็ม แล้วนะครับ เราจะต้องรีบมาสมัครในเว็บไซต์ให้แล้วเสร็จภายใน สาม วันนะครับผม เราก็นำรหัสที่เราได้ทาง เอส เอ็ม เอส นะครับมาพิมพ์ตรงนี้นะครับ แล้วก็กรอกหมายเลขบัญชีธนาคารของเรานะครับ แล้วก็หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน หรือว่าเลขที่หนังสือเดินทางลงไปนะครับ เมื่อกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เรามาตรวจสอบข้อมูลอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าเราได้กรอกถูกต้องหรือเปล่านะครับ ถ้าเราตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้มากดที่คำว่าถัดไปนะครับ ระบบก็จะให้เราตรวจสอบหมายเลขบัญชีธนาคารของเรานะครับ หมายเลขบัตรประชาชน แล้วก็เบอร์โทรศัพท์มือถือของเรานะครับ เมื่อตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว ก็ให้มากดที่คำว่าถัดไปนะครับ ระบบนะครับก็จะส่งหมายเลข โอ ที พี มาที่เบอร์โทรศัพท์มือถือของเรานะครับ เราก็นำเลข โอ ที พี ที่ได้นะครับมากรอกที่ช่องนี้นะครับ เมื่อกรอกเสร็จแล้วนะครับ ก็มากดที่คำว่ายืนยันนะครับ ต่อมาก็จะมาอยู่ในส่วนของการตั้ง User ไอ ดี แล้วก็ Password นะครับ ก็จะมีข้อแนะนำอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงอะไรเอ่ยตรงนี้นะครับสำหรับวิธีการตั้ง User ไอ ดี กับ Password นะครับ ในส่วนของ User ไอ ดี นะครับ ระบบก็แจ้งว่า User ไอ ดี จะต้องมีความยาว แปดถึงยี่สิบ หลักนะครับ ต้องมีตัวอักษรภาษาอังกฤษ A ถึง Z ตัวใหญ่ หรือไม่ก็เป็น A ถึง Z ตัวเล็กนะครับ อย่างน้อย หนึ่ง ตัวนะครับ อ่ะ อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการตั้ง User ไอ ดี นะครับ ในส่วนของ Password นะครับ มาดูคำแนะนำกันนะครับสำหรับเงื่อนไขการตั้ง Password นะครับ หนึ่ง นะครับ Password จะต้องมีความยาว แปดถึงยี่สิบ หลักนะครับ ต้องมีตัวอักษรภาษาอังกฤษ A ถึง Z ตัวใหญ่นะครับ หรือว่า A ถึง Z ตัวเล็ก และก็มีตัวเลข ศูนย์ถึงเก้า ด้วยนะครับ อ่ะ อันนี้ก็เป็นเงื่อนไขการตั้ง Password นะครับ โอเค เมื่อเราทราบเงื่อนไขแล้ว เราก็มาทำการตั้ง User ไอ ดี แล้วก็ Password กันนะครับ หลังจากที่เราได้ตั้ง Username แล้วก็ Password เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาก็ให้เรามากดที่คำว่าถัดไปนะครับ ต่อมานะครับ ระบบก็จะแจ้งว่าเพื่อความปลอดภัยในการทำธุรกรรมนะครับ กรุณาระบุอีเมลที่ท่านใช้เป็นประจำ ธนาคารจะส่งรายการที่ท่านทำธุรกรรมไปยังอีเมลดังกล่าวนะครับผม เราก็สามารถที่จะมากรอกอีเมลเพิ่มเติมได้ที่ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็กดถัดไปนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ระบบก็แจ้งว่าสำเร็จนะครับ ttb internet banking พร้อมใช้งานแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามากดที่คำว่าเริ่มใช้งานกันเลยนะครับ อ่าโอเคครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาสู่หน้าหลักของ ttb internet banking แล้วนะครับ เมื่อเราเข้ามาอยู่ในหน้านี้นะครับ จะเป็นในส่วนของสมุดบัญชีของฉันนะครับ เราก็เลื่อนมาดูนะครับผม อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นสมุดบัญชีของฉันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นชื่อของเรานะครับ แล้วก็ยอดเงินคงเหลือของเรานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นยอดเงินในบัญชีธนาคารของเรานะครับ ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของพวกบัตรเครดิตต่างๆ ที่เรามีนะครับ แล้วก็เลื่อนมาอีกนิดนึงนะครับ ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นรายละเอียดบัญชีธนาคารของเรานะครับ สามารถจะดูได้จากตรงนี้เลยนะครับ เราสามารถทำธุรกรรมได้จากหน้านี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเมนูการโอนเงิน จ่ายบิล หรือว่าเติมเงินนะครับเดี๋ยวลองกดให้ดู สมมติว่าเราจะโอนเงินไปให้ญาติพ่อแม่พี่น้องเราก็มาโอนตรงนี้ได้นะครับ เราก็มาเลือกตรงนี้นะครับ นี่เลือกบัญชีนะครับ จะโอนเข้าบัญชี จะโอนเข้าทางเบอร์โทรมือถือ เลขประจำตัวประชาชน เลขประจำตัวผู้เสียภาษีหรือว่า e-wallet เราก็มาเลือกตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็กรอกจำนวนเงินลงไปนะครับ วันที่โอนแล้วก็ใส่โน้ตได้นะครับ แล้วก็กดปุ่มถัดไปนะครับผม ซึ่งก็จะเป็นวิธีการโอนเงินนะครับผมคล้ายๆกับบนในโทรศัพท์มือถือนั่นเองนะครับสำหรับใครที่ทำธุรกรรมเรียบร้อยแล้ว และต้องการออกจากหน้าเว็บไซต์ ttb internet banking นะครับ ก็ให้มากดที่คำว่าออกจากระบบตรงนี้นะครับ ตอนนี้เราก็ออกจากระบบเรียบร้อยแล้วนะครับผมและถ้าหากเราต้องการเข้ามาทำธุรกรรมผ่านทาง Internet Banking นะครับ เราก็มาเหมือนเดิมเลยนะครับ มาค้นหาเว็บไซต์ ttbdirect.com นะครับ แล้วก็นำ username password มากรอกที่ช่องนี้ได้เลยนะครับ เมื่อกรอก username แล้วก็ password เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาลองกดเข้าสู่ระบบกันดู โอเคนะครับผมเพียงเท่านี้นะครับ เราก็สามารถที่จะกลับเข้ามาสู่หน้า ttb Internet Banking แล้วก็สามารถที่จะทำธุรกรรมต่างๆ ได้ดังเดิมนะครับผม โอเคนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับวิธีการสมัคร ttb Internet Banking ด้วยตัวเองง่ายๆ ผ่านทางตู้ atm นะครับ แล้วก็มาสมัครเปิดใช้งานผ่านทางเว็บไซต์ ttb Internet Banking นะครับเพื่อให้เราสามารถที่จะทำธุรกรรมต่างๆ ได้บนเว็บไซต์นั่นเองนะครับ ซึ่งจะเป็นข้อดีนะครับในกรณีที่แอปพลิเคชันธนาคารเนี่ยไม่สามารถจะเข้าใช้งานได้ เราก็ยังมีเมนูสำรองนั่นก็คือ ttb Internet Banking เอาไว้ใช้งานในยามฉุกเฉินได้นะครับผม คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับ ถ้าหากท่านใดมีคำถามมีข้อแนะนำหรือว่ามีข้อสงสัยก็พิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ